สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ เริ่มต้นกันที่ กุนซือใหญ่ช้างศึกนะครับอากิระนิชิโนะเผยการเลือกนักเตะทีมชาติไทยนั้นจะไม่ดูที่ผลงานในอดีตหรือเบอร์เสื้อที่ผ่านมาขอเลือกจากฟอร์มปัจจุบันและพร้อมให้โอกาสทุกคนที่สามารถโชว์ฟอร์มได้ดี อากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์เผยถึงแนวทางในการเลือกนักเตะช้างศึกที่ร่วมทีมในการลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียที่เหลืออยู่ตอนนี้3นัดในช่วงเดือนมิถุนายนและก็โปรแกรมการแข่งขันในรายการอื่นๆของทีมชาติไทยว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่ได้คำนึงถึงอายุของนักเตะว่าจะต้องมากหรือน้อยเข้ามาติดทีมชาติไทยผมไม่ได้เลือกว่าผู้เล่นจากอดีตที่ผ่านมาหรือเบอร์เสื้อที่พวกเขาเนี่ยสวมใส่แต่อย่างใดทั้งนั้นซึ่งแต่ละครั้งนะครับผมจะเลือกนักเตะมาใช้งานผมจะพิจารณาดูว่ามีนักเตะคนใดบ้างอยู่ในช่วงที่พวกเขามีผลงานเล่นที่ดีและจะสามารถเล่นได้อย่างมีมาตรฐานตามที่เราคาดกันหวังเอาไว้ แม้ว่าจะอายุ 40 ปีไปแล้วแต่ว่านักเตะเหล่านั้นจะสามารถทำผลงานให้กับทีมชาติไทยได้เขาย่อมมีโอกาสเช่นเดียวกันเพียงแค่อาจจะมีความจำเป็นอยู่บ้างในเรื่องของประสบการณ์และก็โอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอของบรรดานักเตะที่เราต้องนำร่วมพิจารณาไปด้วยกับช่วงเวลานั้นๆที่ทีมชาติไทยจะต้องมีโปรแกรมลงสนามแข่งขัน นอกจากนี้นะครับทางกุนซือทีมชาติไทยเนี่ยยังเปิดเผยอีกว่าที่ผ่านมาแม้ว่าตนเองจะไม่ได้มีโอกาสไปดูตามสนามต่างๆมากเท่าไหร่นัก แต่ติดตามผลงานและความเคลื่อนไหวของนักเตะและก็ฟุตบอลไทยลีกอย่างสม่ำเสมอ และจากทีมงานมีการเก็บข้อมูลรายละเอียดของฟอร์มการเล่นของนักเตะหรือรายได้ที่อาการบาดเจ็บอยู่ตนก็จะมีข้อมูลนี้ทั้งหมดซึ่งปีนี้นะครับอากิระนิชิโนะก็บอกแล้วนะครับว่าพร้อมที่จะให้โอกาสทุกคนก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า ใครจะเป็นตัวจริงในการแข่งขันในโปรแกรมคัดบอลโลกในครั้งนี้ สำหรับข่าวต่อไป บาโจยันสุโขทัยไม่คิดเยือนสุพรรณเพื่อหวังแค่แต้มเดียว ความพร้อมของการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนัดที่ 30 นะครับคู่ระหว่างช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี FC ทีมอันดับที่ 14 จะเปิดสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีต้อนรับการมาเยือนของค้างคาวไฟสุโขทัย FC ทีมอันดับที่ 13 ในวันอาทิตย์ 28 มีนาคมนี้เวลา 18 นาฬิกา สถานการณ์ในเกมนี้นะครับช้างศึกยุทธหัตถีเนี่ยต้องการ 3 คะแนนสถานเดียวเพื่อเอาตัวรอดส่วนค้างคาวไฟต้องการแค่แต้มเดียวเป็นอย่างน้อยเพื่ออยู่รอดปลอดภัย โดยจอห์นบัตโจนะครับกัปตันทีมสุโขทัย FC กล่าวก่อนเกมนี้ว่าซึ่งเกมนี้นะครับมันเป็นเกมที่สำคัญมากๆสำหรับผมสุพรรณบุรี FC เนี่ยเป็นทีมที่ดีเดี๋ยวเราจะต้องทุ่มเทอย่างเต็มที่เราจะต้องทำผลงานที่ดีที่สุดออกมาทำให้ดีกว่าพวกเขาทำงานหนักเพื่อเอาชนะแน่นอนว่าเราจะไม่ได้เล่นแค่แต้มเดียวแม้ว่าแต้มเดียวนั้นเราจะรอดการตกชั้นก็ตาม สิ่งสำคัญในเกมนี้คือเรื่องของสมาธิ เราอยู่ในจุดที่ได้เปรียบกว่า เราจะต้องสู้อย่างเต็มที่ ทุ่มเกินร้อยนี่คือสิ่งที่สำคัญสำหรับเกมนี้ อีกจุดที่เราได้เปรียบคือพลังของเรา เพราะเราได้พักมากกว่าพวกเขา แต่ด้วยความเป็นมืออาชีพนะครับ เราจะประมาทสุพรรณบุรี FC ไม่ได้ เราจะต้องมองเกมนี้และมองว่ามันสำคัญมาก ไทยลีกทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ เกมล่าสุดนะครับสุพรรณบุรี FC เนี่ยเจอกับเชียงราย ผมได้ดูเกมนี้และต้องยอมรับตรงๆว่าเอาใจช่วยเชียงรายให้เอาชนะในเกมนี้ แต่ต้องยอมรับว่าในเกมนั้นเนี่ยสุพรรณบุรี FC ทำได้ดีมากๆ แต่น่าเสียดายนะครับ แต่ผมก็พร้อมนะครับที่จะลงช่วยทีมตัดสินในเกมนี้ สำหรับข่าวต่อไป นักรบโจรสลัดนะครับทุ่ม 20 ล้านหวังลุ้นแชมป์ฟุตซอลไทยลีก คุณแปมเกศสุดาพรเปงเรือนนะฮะบอสใหญ่ใจดีอัดฉีดนัดละ 100,000 อีกต่างหาก สร้างประวัติศาสตร์ครั้งแรกของสโมสรนะครับในการเข้าขึ้นมาเล่นฟุตซอลไทยลีก 2021 ทางนักรบโจรสลัดนะครับแบ็คโวยูไนเต็ดมีการเตรียมทัพอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะการปรับทีมด้วยการดึงเอาโค้ชบราซิลมาคุม พร้อมที่จะมีฝีเท้าที่ดีจำนวนมาก ทั้งนี้นะครับมีการเปิดตัวในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงความพร้อมต่างๆ โดยคุณแปมเกศสุดาเปงเรือนนะฮะประธานสโมสรเผยว่า เรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยเวลานี้ยังรอให้ทางโค้ชได้มีการตัดสินใจอีกครั้งว่าจะเลือกใครบ้าง ก็พอมีเวลาพอสมควรนะครับในการตัดสิน แต่ที่แน่ๆเนี่ยเป้าหมายของเราคือการไปเล่นในลีกครั้งแรก และก็หวังว่าจะสามารถสร้างทีมให้แข็งแกร่ง แล้วก็มีเป้าหมายนะครับที่จะรอลุ้นแชมป์ลีกให้ได้ด้วย โดยงบประมาณในการทำทีมในปีนี้ตกราว 20 ล้านบาท ก็มั่นใจว่าศักยภาพของทีมเนี่ยก็พอที่จะลุ้นแชมป์ได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะครับคุณแปมเองก็ยังมีการเปิดเผยถึงการอัดฉีดด้วยว่าเรามีแน่นอนเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจกับผู้เล่น ซึ่งจะชนะให้ได้นัดละ 100,000 บาท สำหรับข่าวต่อไป จากกระแสข่าวนะครับว่าสโมสรสมุทรสาคร FC ทีมอันดับสุดท้ายของไทยลีก 2 นะครับที่ตกชั้นไปแล้วเนี่ยยังเสี่ยงกับสภาวะถังแตกกับการขาดงบประมาณในการทำทีมจากปัญหาวิกฤตโควิด -19 แล้วก็ยังสุ่มเสี่ยงกับการอยู่ไม่จบฤดูกาลวันที่ 31 มีนาคมนี้ ล่าสุดเกมนัดสุดท้ายของศึกไทยลีก 2 นะครับที่สโมสรสมุทรสาคร FC มีคิวไปบุกเยือนเชียงใหม่ FC ในวันพุธที่ 31 มีนาคมนี้ ทางสโมสรสมุทรสาคร FC นะครับได้มีการหางบประมาณการซื้อตั๋วเครื่องบินให้กับนักเตะในทีม 16 ราย แล้วก็สตาฟโค้ช 2 ราย รวม 18 รายได้แล้ว โดยจะเดินทางนะครับด้วยเครื่องบินไทยเวสเจ็ตแอร์นะฮะ VZ104 นะครับเดินทางไปที่สนามเชียงใหม่เวลา 13:40 น.ในวันพุธที่ 31 มีนาคมนี้ สำหรับข่าวต่อไปครับ หนองบัวพิชนะฮะ FC หวังคว้าแชมป์ไทยลีก 2 เกมรับราชนาวี บริษัทไทยลีกจำกัดร่วมมือกับบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนนะครับมีการจัดงานแถลงข่าวออนไลน์นะครับก่อนการแข่งขัน M150 แชมเปี้ยนชิพนัดที่ 33 ระหว่างหนองบัวพิช FC พบกับสโมสรราชนาวีโดยหัวหน้าผู้ฝึกสอนของหนองบัวพิชนะครับกล่าวว่าความพร้อมตอนนี้มีนักเตะที่บาดเจ็บอยู่นิดหน่อย ต้องเช็คความฟิตก่อนเกม เกมพบกับราชนาวีไม่ง่ายนะครับเมื่อดูจากการเล่นนัดที่ผ่านมาผมว่าเขาน่าจะมาตั้งรับและเชื่อว่าราชนาวีเนี่ยไม่น่าจะตกชั้นอยู่แล้วดังนั้นขอ3แต้มก็แล้วกัน กับโค้ชหน่วยเคยเล่นกับฟุตบอลด้วยกันกับเขานะฮะและก็รู้จักกันดีและขอให้เขาเนี่ยทำหน้าที่นัดนี้ให้ดีที่สุดผมมั่นใจว่าเขาจะไม่กลัวผมหรือเปล่านะนี่คือสิ่งที่ผมได้คาดคิดเอาไว้แล้วก็อยากเชิญชวนแฟนบอลที่ยังลังเลอยู่นะครับก็ตัดสินใจมาเชียร์พวกเราด้วยผมเชื่อว่าเราจะต้องได้ฉลองแชมป์กันหลังจากจบนัดนี้แม้ว่าราชนาวีเนี่ยจะไม่หมูแต่ถ้าเกิดมาเชียร์กันเยอะๆน่าจะทำให้นักเตะนั้นมีขวัญกำลังใจที่ดีแล้วก็กดดันคู่ต่อสู้นะครับให้ทีมสามารถคว้าชัยชนะได้นะครับ ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ